สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาถักลายดอกประกอบลายอีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้เราจะทำก้นหอย ถักก้นหอยหรือ magic ring ถักไปเลยนะคะ 8x ได้ 8x แล้วเราก็ปิด C ค่ะ แล้วเราก็จะดึงก้นหอยติดกัน ที่หนึ่งแถวที่1เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้นแถวที่2โดยการถักโซ่3โซ่ แล้วก็ในตัวเลขนี้ เราก็จะถัก F 1 F คู่กับโซ่นะคะ แล้วก็ถักโซ่ขั้นอีก3โซ่ แล้วก็มาถัก F ในช่องต่อไป ถัก F ตัวที่1 F ตัวที่2แล้วก็รวบห่วง ถักโซ่อีก3เราจะถักไปอย่างนี้นะคะ รอบวงก้นหอยนี้คือ8คู่ค่ะ ขึ้นแถวต่อไปนะคะ ถักโซ่3ผ่านหัวเข็ม1ครั้ง แล้วอันนี้เราก็จะถักเป็น 3F นะคะ 3F แล้วรวบห่วง ถักโซ่อีก3โซ่ แล้วก็ลงในช่องเดิมนะคะ แทงลงในช่องเดิม แล้วก็ถักอีก 3F รวบห่วงเหมือนเป็นลายเม็ดพุทราแบบนั้นนะคะ แล้วก็รวบห่วง แล้วก็ถักไปอีก3โซ่ แล้วก็ลงเป็น 3F เหมือนเดิม แล้วก็รวบห่วง ทำอย่างนี้ไปจนสุดของวงกลมนะคะ ทำไปจนสุดเลยค่ะ ในส่วนลายสุดท้ายนะคะ เราถักโซ่เดียวนะคะ พอโซ่เดียวแล้วเราก็ถักปิด C เลยค่ะ รวบห่วงอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก x 1ไปก็ถักโซ่3โซ่ค่ะ แล้วก็แทงลงชุดเดิมนะคะ แทงลงเพื่อที่จะทำเป็นระบาย ปิด C ได้เลยค่ะ ตรงนี้ปิด C นะคะ แล้วก็ถักอีก3โซ่ แทงลงกลางโซ่ตรงนี้นะคะ แทงลงเสร็จแล้วทำ X แล้วก็ถักอีก3โซ่ แล้วก็ปิด C ตรงนี้ ปิด C ตรงนี้นะคะ ถัก C ลงไปเลยค่ะ ถักแบบนี้นะคะทำเป็นระบายรอบวงกลมเลยค่ะ อันนี้เราก็ได้ตัวสุดท้ายนะคะ ก็ปิด C ลงไปเลยแบบนี้ เราก็ได้ลายที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นลายดอกแบบนี้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ